ผีหลอกข้ามคืน ขอเล่าตรง ๆ เลย เรื่องนี้ถ้าไม่เจอกับตัวคงไม่มีวันเชื่อ มันเป็นคืนที่เรากับเพื่อนต้องนอนค้างบ้านญาติแถวต่างจังหวัด บ้านไม้เก่า ๆ ยกใต้ถุนสูง เงียบจนได้ยินเสียงแมลงชัดทุกตัว ตอนหัวค่ำยังปกติดี เรานั่งคุยกัน หัวเราะกันเหมือนคืนทั่ว ๆ ไป แต่พอเกือบเที่ยงคืน บรรยากาศมันเปลี่ยน ความเงียบมันไม่ใช่เงียบธรรมดา มันเงียบแบบเหมือนทั้งบ้านกำลัง ฟัง อะไรบางอย่างอยู่ เพื่อนหันมาถามเสียงเบา ได้ยินเสียงเดินไหม เรานิ่ง เพราะเสียงนั้นเราได้ยินเหมือนกัน เสียงฝีเท้าเบา ๆ เดินวนอยู่รอบบ้าน ไม่รีบ ไม่หนัก เหมือนคนที่รู้ว่าข้างในมีคนตื่นอยู่ เราพยายามปลอบตัวเองว่าอาจเป็นแมว แต่ทันทีที่เสียงหยุดอยู่ตรงบันไดบ้าน เสียงเอื้อมมือจับราวไม้ดังเอี๊ยด เพื่อนคว้าแขนเราแน่น มันขึ้นมาแล้ว ไฟในบ้านไม่ดับ แต่ความรู้สึกเหมือนมีเงาดำยืนอยู่หน้าห้อง ทั้งที่มองไม่เห็นอะไรเลย อากาศเย็นลงแบบไม่มีเหตุผล เหมือนมีใครเอาลมหายใจเย็น ๆ มาพ่นใส่หน้า อยู่ ๆ เสียงเคาะก็ดังขึ้น ก๊อก ก๊อก ไม่แรง แต่ชัด และมันเคาะตรงประตูห้องที่เรานอนอยู่ เราไม่กล้าขยับ เพื่อนกระซิบแทบร้องไห้ อย่าเปิดนะ ขอร้อง เสียงเคาะเปลี่ยนจังหวะ จากช้าเป็นเร็ว เหมือนเริ่มหงุดหงิด เหมือนรู้ว่าเราตื่นอยู่ แต่ไม่ยอมตอบ ทั้งคืนเราแทบไม่ได้หลับ เสียงเดิน เสียงลากเท้า เสียงกระซิบที่ฟังไม่รู้เรื่อง วนซ้ำไปมาเหมือนตั้งใจทรมาน จนฟ้าเริ่มสว่าง เสียงทุกอย่างก็หายไปพร้อมกัน เช้าขึ้นมา เราเอาเรื่องนี้ไปถามญาติ ญาตินิ่งไปนาน ก่อนจะพูดประโยคเดียวที่ทำให้ขนลุกทั้งตัว บ้านหลังนี้ เขาไม่เคยปล่อยให้ใครนอนคนเดียวได้ทั้งคืน